เดี๋ยวมาดูวิธีต้มน้ำชานะครับ อันนี้หม้อมันก็จะมีคราบน้ำชานะครับ เพราะว่าหม้อนี้ใช้ต้มน้ำชามาหลายปีแล้วครับ 5-6 ปีแล้วเนาะ มันก็เลยมีสีของชานิดนึง เอามาเลย อันนี้ น้ำชาน้ำเปล่าครับ น้ำเปล่าที่มีส่วนผสมของชาเทเลย เหยือกก็จะสีไม่สวยเทเลย เทเดี๋ยวลด เพราะว่าเป็นสีของชาครับผม จุดไฟ
เสียงดังเลย
บ่เป็นหยังเสียงใดอยู่ดอก
ได้ปะครับ อ๋อเปิดเรามาครับ
หมุนไปทางซ้าย
ทางซ้าย โอ้ได้ยังไง
แห้งเกิน
โอ้นิดเดียว
นิดเดียว จุดเลยกด นั่นแหละ
เบาเบาไหมจ๊ะ
เอาแบบนั้นละไม่ต้องเร่งขึ้นอีกน้อยก็ได้
ไม่ยังจ้ะ
เร่งขึ้นอีก เร่งไปเลยแห้งๆเลย โอเค
ได้ยังครับ
ได้แล้ว เราก็จะต้มไปเรื่อยๆนะครับ จนน้ำกะว่าน้ำเดือดนิดนึงไม่ต้องถึงกับเดือดมากนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำมันร้อนเกินไป มันจะทำให้รสชาติของชาออกเฝื่อนๆนะครับ เราเอาแค่กลิ่นแล้วก็ สีของชาแค่นั้นครับผม ก็เคยสังเกตดูนะครับ ไปกินชาเย็นชานมจาก ร้านรถเข็นทั่วไป มันจะออกเฝื่อนๆเพราะว่า น้ำที่เขาต้มชาลวกชานะมันร้อนเกินไปมันเดือดเกินไปครับ อันนี้เราเอาแค่สีกับกลิ่นครับ ส่วนรสชาตินี้ไปอยู่กับ ส่วนผสมของชานะครับ ตอนที่เราทำสังขยาชาไทยอีกต่างหากนะ ก็ขออนุญาต ตัดภาพให้เร็วขึ้นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนน้ำชาร้อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้น้ำก็ใกล้จะร้อนใกล้จะเดือดแล้วนะครับ เริ่มขยับแล้ว ดูนะครับว่าเราเอาเดือดแค่ไหนนะ ส่วนชาที่ใช้นี้นะครับ ผมจะใช้ชาตามือนะครับ กระปุกมันสีแดงนะครับ แต่ว่าชาที่ผมใช้นี่เป็นสีทองนะครับ ชาตรามือสีทองเอ็กตาโกลนะครับ แต่สูตรที่ผมใช้นี่มันจะมี2สูตรนะครับ อีกสูตรหนึ่งนี่เป็นชาของทางร้านทวีโชคครับผม2สูตรใส่กันครับ มันจะสวยครับ สีมันจะสวยแล้วก็หอมอร่อยครับ ตอนนี้น้ำใกล้จะเดือดแล้วนะครับ ให้น้ำเดือดนิดนึงเราก็จะเติมชาเสร็จปุ๊บปิดแก๊สเลยครับ ต้มนานไม่ได้ครับเดี๋ยวมันเฟื่อนครับ มันจะออกเฟื่อนๆฝาดๆครับผม ตอนนี้กำลังร้อนแล้วครับ ดูไปแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับตอนนี้น้ำก็ร้อนแล้วนะอันนี้นะครับใส่นะครับ1ช้อน ต้มให้ดูเลยนะครับ2ช้อนแต่ก็เคยทำคลิปแล้วล่ะครับแต่จำไม่ได้ว่ามันอยู่ลึกแค่ไหน3ช้อน3ไหนเป็นบ่
ครับ
4ช้อน5ช้อน6ช้อนครับโอเค ปิดแก๊สเลย ปิดแก๊สเลยเราไม่ต้มนานนะครับ
ปิดแน่นนะ
ถ้าต้มนานแล้วมันจะฝาดเฝื่อนนะ อันนี้ไม้ตะเขียบครับคนนิดนึงให้มันคลายออกกัน แล้วเราก็ พักไว้แป๊บหนึ่ง แล้วค่อยมากรองนะครับ มันแช่นานได้ครับต้มเอาทิ้งไว้อย่างนี้นานได้เพราะว่าน้ำมันไม่เดือดเกินครับแต่ถ้าน้ำมันเดือดมากๆเนี่ย เราจะพักไว้อย่างนี้ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมารอดูตอนเทนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามากรองใส่เหยือกกันนะครับได้ที่แล้วครับ ร้อนนิดนึงครับผม เล็กคีบว่านะ นี่ ตัวนี้ มันห่อน ใช้ตัวนี้หนีบช่วยนิดนึง โอเค หนีบเอาความเข้มข้นเขาให้หมดครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปเอา น้ำใส่นี้เพื่อมาแช่ให้มัน หายร้อนเร็วนะครับตอนนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ แช่ไว้ในน้ำนะครับผมจะได้หายร้อนเร็วๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับวิธีการ ต้มน้ำชาเพื่อที่จะมาทำ สังขยาชาไทยก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับคือโฉมหน้าครับน้ำชา ชาตรามือเอตตาโกถุงสีทองนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ